สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในสรุปเนื้อเรื่อง The Division 2 part ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งมาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ part ที่เหลืออยู่ใน playlist นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ โดยเนื้อเรื่องใน part นี้จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเราได้รับรายงานจากเคลโซว่าพบกิจกรรมของ Black Tusk ที่ Pentagon นะสำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับ Pentagon เป็นที่ตั้งของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับผม ก็พบกิจกรรมของ Black Tusk ที่ Pentagon และเข้าไปเพื่อหาอะไรบางอย่างที่ Pentagon พร้อมทางสร้างฐานสร้าง outpost อะไรพวกเนี้ยอลังการมากเลย ซึ่งเคลโซเดาว่าเป้าหมายของ Black Tusk เนี่ยน่าจะเป็น DARPA Lab ที่อยู่ใต้ Pentagon แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอื่นๆบ้าง ซึ่งไม่ว่า Black Tusk กำลังหาอะไรอยู่ เราไม่ต้องการให้มันได้ของสิ่งนั้นไปแน่นอน เคลโซและแมนนี่จึงส่งเราเข้าไปที่ Pentagon โดยเราก็จะแทรกซึมเข้าไปโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับผม โดยเฮลิคอปเตอร์จะส่งเรา นอกขอบข่ายการลาดตระเวนของ Black Tusk และเราต้องเดินเท้าเข้าไปต่อ โดย Division ได้แทรกซึมเข้าไปในอาณาเขตของ Pentagon พร้อมทั้งจัดการกับระบบการป้องกันนิดหน่อยเพื่อให้สามารถเข้าไปยังพื้นที่ได้ โดยเป้าหมายของเราตอนนี้คือไปรวมกลุ่มกับเจ้าหน้าที่ Division ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นสายข่าวให้เราเพื่อทำการติดต่อและวางแผนขั้นต่อไปนะครับ โดยหน่วย Division ได้แทรกซึมเข้าพื้นที่ไปทางช่องระบายอากาศใต้ดิน เพื่อเข้าไปถึง safe house ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่อยู่ในห้องสมุดของ Pentagon เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Division ที่อยู่ในพื้นที่ และเมื่อเราเข้าไปถึงเราก็พบกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนั่นก็คือเจ้าหน้าที่แซนเดอร์ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าเก่าเราที่อยู่ใน Settlement นอกวอชิงตันดีซีที่ part แรกถ้าใครจำได้นะครับ แซนเดอร์คืออดีตหัวหน้าเราที่อยู่ในหน่วย Settlement นั่นเอง โดยแซนเดอร์ก็จ่อปืนใส่เราเมื่อประตูเปิดเข้ามา แต่ก็ลดลงทันทีเมื่อเห็นว่าเป็นเรานะครับแซนเดอร์บอกว่าเธอได้เปิด beacon เมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้ เพราะว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามา แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเราที่เปิดประตูนั้นเข้ามา หลังจากนั้นครับแซนเดอร์ก็ได้ทำการ brief ให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้ ทำให้การพบปะกันต้องเลื่อนออกไปก่อนแซนเดอร์ได้บอกว่า นี่คือ courtyard หรือสนามหลังบ้าน หรือในสวนของ Pentagon Black Tusk ได้ทำการขุดที่นี่พร้อมกับฉีกที่นี่เป็นชิ้นๆ พูดง่ายคือขุด Pentagon จนพรุนนะครับ โดย Black Tusk พยายามหยิบทุกๆอย่างที่มันหยิบได้ไปและเราต้องหยุดมันนะฮะ โดยแซนเดอร์ก็วางแผนว่าแซนเดอร์จะสร้างการเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อให้เราสามารถบุกเข้าไปได้ และระหว่างที่แยกออกไปแซนเดอร์ก็บอกว่าดีใจที่ได้เจอเราอีกครั้ง โดยหลังจากแยกกับแซนเดอร์นะครับ เราก็ออกมาจากห้องสมุดโดยวิ่งออกไปทางระเบียง เพื่อบุกเข้า Pentagon ไปยังสถานที่ที่เป็นโถงทางเข้า ซึ่งตรงนี้เองหน่วยดิวิชั่นต้องฝ่ากองกำลังของ Black Tusk ที่ประจำการปิดทางเข้าอยู่เข้าไป และด้วยการสร้างการเบี่ยงเบนความสนใจของแซนเดอร์ทำให้หน่วยดิวิชั่นสามารถจัดการกับ Black Tusk ที่ปิดทางอยู่พร้อมกับหาทางเข้าข้างหน้านะครับด้วยการ ยิงวัตถุระเบิดเพื่อสร้างทางเข้าเล็กน้อยลงไปใต้ดิน เมื่อ Division ไปถึง Visitor Center หรือ ศูนย์ผู้มาเยือนนะครับ แบบเหมือนกับรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย โดยพอเราบุกเข้าไปใน Visitor Center เนี่ย แซนเดอร์ก็จะบอกเราว่า Black Tusk รู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่ แต่ยังไม่รู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน ซึ่งนั่นจะเป็นที่ที่เราได้เปรียบอยู่ เราก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปอย่างเป้าหมายแรกนั่นก็คือ การเคลียร์ Visitor Center พร้อมกับรุกเข้า Pentagon ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นแซนเดอร์จะติดต่อเข้ามาหาเราพร้อมกับบอกว่า Black Tusk เนี่ยกำลังปฏิบัติการเจาะอะไรสักอย่างพร้อมกับสว่านยักษ์อยู่ในสวน ก็ไม่รู้หรอกว่ากำลังหาอะไร แต่ว่านั่นเป็นเป้าหมายแรกที่เราต้องไป เพื่อหยุดยั้งปฏิบัติการขุดเจาะนั้นให้ได้ โดยหน่วยดิวิชั่นก็ได้แอบแทรกซึมนะครับผ่านทางใต้ดินของ Pentagon เพื่อที่จะออกไปยัง ลานกว้างที่เป็น courtyard เพื่อ หยุดปฏิบัติการขุดเจาะของ Black Tusk เมื่อเราออกไปถึงยัง courtyard หรือที่เป็นสวนแล้วเราก็พบกับแท่นขุดเจาะขนาดใหญ่โดยเราต้องทำลายแท่นขุดเจาะนี้ทิ้งนะครับ เป้าหมายของเราก็คือระบบปั๊มของสว่านและระบบหล่อเย็นของสว่านนั่นเอง ซึ่งหลังจากทำลายได้ปุ๊บสว่านก็จะหยุดทำงาน และหลังจากเราทำลายทั้งสองอย่างได้ปุ๊บเราก็ทำลายตัวมอเตอร์ขุดเจาะเป็นการส่งท้ายและสว่านก็จะหยุดทำงาน เมื่อสว่านถูกทำลายนะครับ หน่วย Black Tusk ก็จะส่งคนมาขัดขวางเรา ซึ่งผมว่ามันก็ช้าไปหน่อยนะ หน่วย Black Tusk ก็จะส่งคนมาขัดขวางเรา แต่เราก็สามารถจัดการกับไอคนที่ Black Tusk ส่งมาได้สำเร็จ พร้อมทั้งหยุดปฏิบัติการขุดเจาะของ Black Tusk ในพื้นที่ได้ด้วย เป้าหมายถัดไปของเราก็คือ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Pentagon ใน Naval Wing นะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยบรรจุ รายชื่อโปรเจกต์รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดของ Pentagon ที่สำเร็จแล้วและยังไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งเราต้องไปดาวน์โหลดออกมาจากห้องเซิร์ฟเวอร์ แน่นอนว่าแซนเดอร์บอกว่าถ้าทางที่เราไปเนี่ยถูกบล็อกเนื่องจากล็อกดาวน์ไอแซคจะสามารถ access เข้าระบบพร้อมทั้งทำเป็น security key มาให้เราได้ หลังจากนั้นเราก็บุกเข้าไปถึงประตูทางเข้าซึ่งเป็นประตูขนาดใหญ่ที่มีการล็อกดาวน์อยู่ เราก็ได้ patch ISAC นะครับ หรือโหลด ISAC เข้าไปในระบบเพื่อให้ ISAC เปิดประตูใหญ่ให้กับเรา ระหว่างที่ ISAC กำลังปลดล็อกให้เรานั่นเอง หน่วย Black Tusk ก็จะบุกเข้ามาโจมตีเรา เราก็ต้องยันเอาไว้จนกว่า ISAC จะปลดล็อกได้สำเร็จ หลังจากที่ประตูเปิดปุ๊บ เราก็เดินเข้าไปด้านในต่อเพื่อมุ่งหน้าไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ของ Pentagon ระหว่างนั้นเองนะครับ ISAC ก็ได้ดักการติดต่อจาก Black Tusk ได้และรู้ว่า Black Tusk เองก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งหัวหน้าของหน่วย Black Tusk ก็ส่งลูกน้องไปขัดขวางเรา ไม่ให้เราไปถึงห้องเซิร์ฟเวอร์ให้ได้นะครับ พอเราไปถึงห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็จะพบว่ามี Black Tusk บางส่วนที่กำลังเฝ้าที่นี่อยู่ เราก็ต้องทำการเคลียร์พื้นที่เซิร์ฟเวอร์พร้อมกับดาวน์โหลดข้อมูลที่เราต้องการ แต่ระหว่างที่เรากำลังโหลดข้อมูลอยู่นั่นเอง Black Tusk ก็ได้ บุกเข้ามาจู่โจมเราพร้อมกับใช้ EMP เพื่อขัดขวางการใช้งานอุปกรณ์ของ Division ของเรา ทำให้เราต้องสู้โดยไม่มีอุปกรณ์นะครับ เมื่อเราจัดการกับหน่วย Black Tusk และ EMP ทั้งหมดทิ้ง เราก็กำลังจะไปดาวน์โหลดข้อมูลต่อ แต่เราก็ได้พบว่าเนื่องจาก EMP ที่ Black Tusk ใช้นะครับทำให้ข้อมูลนั้นเสียหายจนไม่สามารถดาวน์โหลดและเอาไปใช้อะไรต่อได้ แซนเดอร์ก็เลยบอกว่าจะใช้ Plan B โดยการจะไปดาวน์โหลดข้อมูลที่ Black Tusk น่าจะโหลดไว้แล้ว โดยตรงจากเซิร์ฟเวอร์ของ Black Tusk เองที่อยู่ในพื้นที่ เราก็เลยต้องมุ่งหน้าไปต่อ โดยระหว่างทางครับ เราจะพบว่า Black Tusk ได้ส่ง Quadcopter ที่เป็นโดรน ซึ่งเป็นโดรนติดอาวุธ 4 ใบพัดนะครับ มาขัดขวางเรา ซึ่งพอเราไล่โดรนลำนั้นไปได้สำเร็จแซนเดอร์ก็จะติดต่อเข้ามาว่าเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นหอสื่อสารขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่ง Black Tusk ได้ set outpost เพื่อรวบรวมข้อมูลขึ้นที่นั่น โดยแซนเดอร์เองก็เตือนเราว่าพอเราเข้าถึงระบบของ Black Tusk ได้แล้ว Black Tusk จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนและทำอะไรอยู่ และมันจะแห่กันมาหาเรานะครับ เมื่อเราไปถึง Outpost ของ Black Tusk เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ patch ISAC เข้าไปในระบบของ Black Tusk เพื่อดาวน์โหลดข้อมูลที่เราต้องการ ระหว่างนั้น Black Tusk ก็จะแห่กันออกมาจัดการกับเราพร้อมทั้งไอโดรนเฮลิคอปเตอร์ลำเมื่อกี้ด้วยนะครับ หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือปกป้อง terminal ไว้ให้ได้จนกว่า ISAC จะโหลดข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้น เมื่อ ISAC โหลดข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้น เราก็จะทำลายไอเฮลิคอปเตอร์ที่ว่าและเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดก็เป็นอันจบภารกิจนี้ แต่ระหว่างที่แซนเดอร์กำลังดูข้อมูลที่ได้มาอยู่นี้เอง เธอก็พูดว่าภารกิจหลักของ Black Tusk ก็คือ Profusion Bioreactor ซึ่งแซนเดอร์เองก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ เคลโซซึ่งอยู่ในสายก็บอกว่าเธอจะเป็นคนอธิบายเอง เพราะว่าการเอาอุปกรณ์นี้กลับมาเป็นเรื่องสำคัญมากและเราไม่สามารถให้ Black Tusk ได้มันไปได้นะครับ ซึ่งปฏิบัติการต่อจากนี้เคลโซจะเป็นคนรับไม้ต่อจากแซนเดอร์ในการเป็น navigator ให้เราแทน และเคลโซกำลังจะพาเราไปยัง DARPA Lab ที่อยู่ข้างใต้ Pentagon ระหว่างทางนะครับ เคลโซจะพูดถึง Profusion Bioreactor ว่ามันคือเตาปฏิกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์prototype ที่อยู่ใน DARPA Lab ใต้ Pentagon นะครับ เคลโซจะอธิบายว่า ไอ้ Broad Spectrum Antiviral ที่เราชิงมาจาก Black Tusk เนี่ย จะทำให้เราสามารถป้องกันโรคระบาดระลอกใหม่ได้ก็จริง แต่ว่าแค่นั้นน่ะเราจะไม่สามารถสร้าง ยาออกมาในปริมาณมากได้ ซึ่งไอ bioreactor อันเนี้ยคือตัวที่จะแก้ปัญหานั้น แน่นอนว่า Black Tusk ก็กำลังขุดเพื่อเอาไอ bioreactor อันนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งเราไม่สามารถปล่อยให้ Black Tusk ได้มันไปได้ เราต้องไปขัดขวางนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ DARPA Lab ซึ่งอยู่ภายใต้ Pentagon คราวนี้ Black Tusk รู้แล้วว่าเรากำลังมา แล้วก็เคโซบอกให้เราเตรียมพร้อมก่อนที่จะบุกเข้าไปนะฮะ โดยหน่วย Division ต้องบุกเข้าไปเรื่อยๆฝ่ากองกำลัง Black Tusk ที่อยู่ใน DARPA Lab เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง Black Tusk ก็ไม่ยอมแพ้และพยายามขัดขวาง Division ทุกวิถีทางเช่นกัน โดยระหว่างทางก็จะรู้ว่า Black Tusk ได้ Bioreactor ไปแล้ว และพยายามลำเลียงไอเตาปฏิกรณ์เนี่ยออกไป ซึ่งมันไม่สามารถใช้ความเร็วมากได้เนื่องจากอุปกรณ์ค่อนข้างบอบบางทำให้เรายังพอมีเวลานะครับ เมื่อเราไปถึงที่ตั้งของ Profusion Bioreactor แล้วก็พบว่ามันสายไปแล้ว Black Tusk ได้ทำการใช้แผน B ก็คือระเบิดพื้นทิ้งเพื่อลำเลียงเตาปฏิกรณ์ไปทางใต้ดินทำให้หน่วย Division ต้องรีบตาม Black Tusk ไปในทันที โดยก่อนหน้าที่เราจะตาม Black Tusk ลงไปใต้ดิน เราต้องทำการเคลียร์พื้นที่ เพื่อจัดการ Black Tusk ที่ขวางทางเราอยู่ให้ได้ก่อนและเราถึงจะตาม Black Tusk ลงไปใต้ดินได้ เมื่อเราตาม Black Tusk รวมถึงเตาปฏิกรณ์ไป เราก็จะต้องฝ่ากองกำลัง Black Tusk เป็นฝูง ซึ่งคอยปกป้อง Bioreactor อยู่ และในที่สุดหน่วย Division ก็สามารถไล่ตาม Bioreactor จนทัน และสามารถจัดการหน่วย Black Tusk ที่เฝ้ามันอยู่ได้สำเร็จนะครับ ทันใดนั้นเองไอแซคก็สามารถดักฟังวิทยุศัตรูได้ ซึ่งเป็นการติดต่อมาจากเพทรัสเบรนเนอร์ซึ่งเป็นผู้คุมปฏิบัติการในครั้งนี้ของ Black Tusk ซึ่งตัวเพทรัสบอกว่าลานจอดฮอเนี่ยปลอดภัยแล้วและถามหา Bioreactor ซึ่งลูกน้องเขาก็บอกว่ากำลังลำเลียงไปให้อยู่ ซึ่งหน่วย Division ก็ได้ยึดคืนไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นมันก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเนื่องจากเราต้องเอา Bioreactor เนี้ยออกไปทางอากาศ เราจึงต้องขึ้นไปเคลียร์ลานจอดฮอให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราขึ้นไปถึงลานจอดฮอพร้อมกับ Bioreactor เราก็ต้องทำการเคลียร์ลานจอดฮอนี้ พร้อมกับกำจัดเพตัสแบนเนอร์ให้เรียบร้อย เพื่อที่เราจะสามารถลำเลียง Bioreactor ออกไปทางอากาศได้นะครับ หลังจากที่เราจัดการกับแบนเนอร์และ Black Tusk ในพื้นที่สำเร็จ หน่วย Division ก็จะสามารถเอา Bioreactor กลับไปที่ White House ทางอากาศได้อย่างปลอดภัยและหนทางสู่ยารักษาก็อยู่อีกไม่ไกลเช่นกันนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ part นี้นะครับสำหรับ part ต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปพบกับเนื้อเรื่องหลัก part สุดท้ายของ Division 2 ภาคหลักก่อนถึง DLC Warlord of New York นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นไปพบกัน part ต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่ part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ